รีวิวทำผม1วัน หลายคนถามว่าพวกพี่ทำสีที่ไหนกัน ปกติก็จะมาที่แฮร์สยามสาขาสุขาภิบาล 5 ตอนนี้เขามีโปรทำสีรวมฟอก 2,999 บาท มาถึงผมก็จะเลือกสีผมกับเพื่อนๆแบบนี้ คลิปนี้เรื่องมันเกิดขึ้นจากตรงนี้แหละครับ มีคนไม่พอใจครับ
ไม่ประเด็นคือแกสัญญามาแล้วไง
ว่า
ว่าแกจะตัดผมสั้นแล้วก็จะทำสีผมสีนี้
ดูความเอาใหญ่ของเขานะครับ ต้องเอาสีที่เขาเลือกเองเท่านั้นนะครับ เนี่ยสีเนี่ยเขาชอบมาก ไม่ใช่แค่ผมนะฮะทุกคนก็โดนเหมือนกันหมด เห็นอย่างนี้ท่านเพียวก็โดนนะครับ
ไม่เอาเขาไม่ชอบ
แม้แต่นายยู
โอเค
เฮ้ยทำไมยอมง่ายจังวะ
เดี๋ยวรหัสแดง
ฮะกลัวโดนรหัสแดงนี่เอง ส่วนฟอสยังไม่มีใครมาคุม ต้องเลือกสีเองไปก่อน ส่วนใครจะมาทำผมที่นี่สั่งอะไรมากินก็ได้นะครับ ร้านเขามีบริการจานชามให้อย่างดี ทำสีผมครึ่งวันก็ไม่กลัวหิว กัด แลบ ล้าง มีคนมาคุมอีกละกลัวไม่เหมือนในรูปอ่ะไปทำกันต่อ กัด แลบ ล้าง มีคนมาคุม แลบ ล้าง เป่า มีคนมาคุม อ่ะขยายรูป อ่ะบอกช่าง และเมื่อผมไม่อยากตัดผมสั้นไปกว่านี้
เสี่ยโอง โอง
อ่ะยอมตัดสั้นให้ก็ได้ มันจะเด๋อสักแค่ไหนกันเชียว เสร็จแล้วร้อยวันพันปีผมไม่เคยตัดผมสั้นขนาดนี้นะเนี่ย ทรงนี้ถูกใจเสี่ยอุงสุดๆไปเลย และนี่ก็คือทรงของเพื่อนๆผมไม่ตามเล็บสักคน เก่งจังเลยพวกนี้